สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดูครับกำลังแกงเห็ดครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะกับเห็ดปวก เห็ดโคนนะครับ แกงใส่กันนะครับแซ่บๆนะครับอันนี้ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ว้าว ยั่วๆนะครับ ใส่ใบติ้วนะครับอู้ของแซ่บของแซ่บนะครับ ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับหม้อยังไม่เดือดนะครับเพิ่งปรุงรสปรุงเครื่องลงไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟเดือด แล้วก็สุกนะครับ เมนูของกินบ้านเฮานะครับ ของกินของอยากอีสานบ้านเฮานะครับ แกงเห็ดโคนแกงเห็ดปวกบ้านเฮานะครับ นะครับ แกงเห็ดโคนแกงเห็ดปวก ใส่เห็ดเผาะครับอู้เปิดเนาะไฟหม้อกำลังเดือดครับ นะครับโอ้สุดยอดเลยเนาะ ครับ พอได้กินครับมื้อนี้ ก็ได้พอได้กินเนาะได้บ่หลาย เกิดบ่ทันหลายครับ สำหรับเห็ดปวกเนาะ ตัวเห็ดเผาะออกหลายแล้วนะครับ ออกหลายแล้วเนาะ พี่เนาะ จะให้เบิ่งดอกใหญ่ๆนะครับโอ้ แล้วเนาะ เห็ดโคลนนะครับ เห็ดโคลน นี่ครับนี่นี่อู้เนาะครับ หวานนะเด้ครับ เห็ดโคลนหวานหวานครับ หวานมากนะครับ เห็ดโคลน นี่นะครับ ใส่ยอดติ้วนะครับ ใส่ผักติ้ว ยอดผักติ้วนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูถ่ายทอดสด ถ่ายคลิปเก็บเห็ดให้ดูนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้ได้แค่นี้นะครับ เอามาแกงก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเก็บแล้วค่อยถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ